สองพันห้า ครับผม นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ มีอาหารเช้า ตู้เย็นสองชั้นเลยนะครับผม นี่ครับ มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีกา ดูน้ำ ตู้เย็นใหญ่เบ้อเร่อ น้ำสองขวด นี่ มีตู้เซฟ แล้วก็มีลิ้นชัก แค่นี้ครับ แล้วก็ทีวี ทีวีดู ดูนั่นได้นี่ว่า ไหนว่าข้างนอกว่าเอาเปิดจังได นี่ข้างนอก โอ้ ข้างนอกคือมีแต่ป่าเลย โอ้ ป่าจะชัดเลย มีแต่ป่า
เย็นไหมวะ
โอ้ เอเย็นเลยแหละ เย็น
เย็นเดี๋ยวมันมีแต่ลม
มันยังไม่ คอมยังไม่ทำงานมั้ง
ลอง
ฮะ
ต่อน้ำเออบอกให้
เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะ
เออ โอ้ลองของ
โอ้ มันทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่เลยนะนี่
ใครทำไมหมด ไม่ทำไม
ฮะ
อืม
โอ้ เตียงก็นุ่ม
เนี่ยมันไม่มันไม่ลมร้อนเลย ใช่ไหม
แอร์เก่าเหรอ
ไม่รู้มัน
ใจเย็น รอก่อน ใช้คูหรือใช้อะไร
ยี่สิบแล้ว
ไม่ใช่คูหรือว่าอะไร
อ๋อเดี๋ยวอ๋อเราดึงออกแล้วดึงออกแล้ว
อ๋อไม่ ใช่ใช่
แป๊บนึง ปิดก่อนลองปิดก่อนแล้วลองเปิดแอร์ใหม่ บางทีมันไม่เย็นเพราะเมื่อกี้มันเปิดแล้วไง
อะไรดู
ก็เป็นการขุดดินของชาวเขมรค่ะ หรือแม้แต่อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะการทำบังเกอร์ของทหารเขมรอีกชุดหนึ่ง
มาเอาต้นไม้เมตรเขมรต้นไม้
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม นี่ครับ เป็นไงครับห้อง โอ้โห ลืมรีวิวห้องน้ำให้ดู จ้าเอ๋ ไฟห้องน้ำไม่ติดด้วย นี่ครับห้องน้ำเป็นไง ห้องน้ำดีอยู่นะนี่ นี่ดิ ผ้าเช็ดตัว อ่างอาบน้ำ เอ้า ห้องตั้งแพงไม่มีอ่างอาบน้ำเลย นี่ แทนเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ที่นอน บายบาย นอนหลับฝันดีครับผม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์